อ่า
เอ้าน้องพิมพ์กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
เลิกเรียนเร็วอะ
เอาไปสวัสดีครับ
มากับน้องภูมิด้วย <laughs> เออเดี๋ยวอาชงกาแฟให้ทานดีกว่า
พิมจะทำให้ครับ
พิมพ์ชงกาแฟให้ภูมิ อ๋อได้เลยอายังไม่ปิดเครื่องชงได้เลย
ครับ
จ้ะ อายังไม่เคยได้ชิมฝีมือน้องพิมพ์เลย เออหนูคิดเลยว่าหนูอยากกินอะไรคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้าโรบัสต้าน้องพิมพ์ทำสุดฝีมือเลยนะลูกนะ
เล่นละครเก่งนะมึงอะพออยู่กับอากูนี่เสียงสูงเสียงหวานเชีย จะเอาอะไร
อืมทำลาเต้อาร์ตให้หน่อยดิ
ทำไม่เป็น
อะไรวะเป็นเด็กศิลปะไม่ใช่เหรอมึงอะ
เอ้า ศิลปกรรมก็ไม่ได้แปลว่ากูจะวาดรูปบนกาแฟเป็นปะ
อะไรวะ
ลาเต้ใช่ไหม
ปกติกูกินอเมริกาโน่อะ
มึงกินเมกาโน่ตอนนี้มึงไม่ต้องนอนหรอกลาเต้เหอะ
กูไม่กินหวานนะ บอกไว้เฉย
เรื่องเยอะนะมึงอะ
เออนี่ร้านอามึงใช่ปะ
ใช่ อากูอ่ะเขาชอบทำกาแฟก็เลยมาเปิดร้านเองแต่ว่าซะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูเองนะ ก็ให้ลูกน้องดูอ่ะ ถ้าแกว่างหรือสอนพิเศษเสร็จแกก็จะมาดู จริงๆแล้วกูก็อยากช่วยนะแต่ว่าทุกวันนี้แค่ปั่นงาน ทำนู่นทำนี่ก็เวลาไม่พอละ
เอาเอาเอารอดไหมเนี่ย
จะกินไหม
ไม่เอาหวานนะ
วันร้อยใช่ไหม
ไม่เอาหวาน
ร้อยห้าสิบ
ลบร้อยห้าสิบ
อือหือ
หน้าตาก็ดูใช้ได้นะ
ชิม
จะไม่เค็มเหมือนข้าวที่มึงทำใช่ไหมเนี่ย
งั้นก็ไม่ต้องกิน
กินดิกูแค่ล้อเล่นเฉย มองอะไร แปลกๆนะมึงเนี่ย
มองอะไรไม่ได้มอง มึงรีบกินกาแฟมึงเถอะแล้วก็กลับได้ละเดี๋ยวเพื่อนกูจะมากูยังไม่อยากให้มันรู้ว่าเรามีข้อตกลงกัน
แต่ว่ากูเป็นลูกค้านะ มึงจะไล่กลับอย่างนี้ได้เหรอ ถ้าเพื่อนมึงมามึงแค่บอกว่ากูมากินกาแฟ ไม่เห็นแปลกไหนเลย
แปลกเพราะร้านกูปิดแล้ว
งั้นเอางี้มึงก็บอกเพื่อนมึงแล้วกัน ว่ากูเป็นลูกค้าคนพิเศษ
มึงเนี่ยนะคนพิเศษ
แล้วกูไม่พิเศษสำหรับมึงเหรอ
เอาอะไรมาพูด
แล้วไม่พิเศษตรงไหน
พูดแล้วแผนกูมันแย่ไป